สวัสดีจ้า พามาลุยทุ่งนาอีกแล้ว มาเที่ยวหนึ่งมาทุ่งนาเที่ยวหนึ่งต้องถ่ายไปให้ได้สักคลิปสองคลิปนะคะ ไม่ค่อยได้ออกมา เท่าไหร่ ข้าวมันกำลังออก รถใคร รถมินิคูเปอร์ใครเนาะ ไม่รู้เอ้น้องสาวมาหรือเปล่า อุ้ยแถวนี้เขาทำตรงนี้เขาทำใหม่เหรอ สวนดอกไม้ กล้วยหักอีกแล้ว สวนเพาะ ดอกไม้ สวยๆทั้งนั้นเลย ตรงนี้เป็นสวนเพาะดอกไม้นะ ต้นชวนชมเยอะมาก ที่วัดงานอะไรวะ แต่แบบนี้แปลกๆ โอ้ ข้าวออก เพียบเลย สวยไหมคะ ข้าว ปาเกิล เราไปทางนี้เหอะ ออกกำลังกายแค่นี้พอละ กล้วย หนูไปลงทั่วลูกไม่เอาลูก ไปไปแม่ไปแล้วแล้ว แล้วลูกแล้ว ไปหาแวะไปหาไอ้นี่อีกแล้ว ต้นเข็มมีหรือเปล่า ไม่ใช่เขาย้ายไปหมดแล้วเหรอ หืม เกิน ไปไหนล่ะ เกิน กูเกิล ดูสิ แวบเดียวมันหายไปแล้ว ไปไหน เกิน ทางที่จะไอ้นี่เนาะ เข้าไปทำไม ออกมา หนูออกมาลูกหนู เกินเอ้ย เกินเอ้ย เกิน เกินหนึ่ง เกินสอง เกินสาม เอาติดแล้วติดแล้ว เกินสาม เกินหนึ่ง เกินสอง ครูเกิน ไอเกิน ไปดีกว่า ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ โบมาแล้วโบแล้ว โบ โบโบ โบโบ ทิ้งเกินแล้วไปแล้วโบโบ แล้ว มา ดู เกินหนึ่ง เกินสอง เกินสาม ไอเกิน ทิ้งมัน ไปเลย ไปแล้ว ทิ้งมันเลยมันไส้ ดื้อดีนัก ดื้อดีนัก ครูเกิล มา กระโดดมา กระโดดเร็ว <laughs> ปะ มาทุ่งนาดีใจ มอมเลย เอ๊ะ เมื่อกี้มันยังไม่นี่เลยนะ เหมือนมันไม่ค่อยออก น้ำ เหมือนใบพัดจะพัง เหมือนใบพัดท่อมันจะขาด แมคโครทำงานแล้ว แมคโครทำงานแล้วครับ ไปครับ ไปกลับบ้าน บ๊ายบายจ้า ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามชมนะคะ ขอบคุณค่ะ